สวัสดีค่ะหมอตุ๊กนะคะ วันนี้หมอตุ๊กมีชาสมุนไพรดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นชาที่ช่วยแก้อาการเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง และขับปัสสาวะค่ะ นั่นก็คือชาสมุนไพรทั้งหมดสี่อย่างนะคะ เป็นตะไคร้ ใบเตย ใบขลู่ และใบสักค่ะ อันนี้คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้จะมีรสปลาหอมค่ะ ช่วยขับลมในลำไส้ ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการหรือว่าปัสสาวะติดขัดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยแก้การท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีด้วยค่ะ สมุนไพรตัวต่อมานะคะ ก็คือใบเตย เราใช้เตยหอมนะคะ เตยหอมจะมีรสเย็นหอมนะคะ ก็จะช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ดับพิษไข้ ชูกำลัง และช่วยขับปัสสาวะค่ะ เราใช้ใบในการทำชานะคะ ตัวต่อมาจะเป็นขลู่นะคะ ขลู่จะมีรสฝาดหอมเมาเค็มนะคะ ก็จะช่วยขับปัสสาวะนะคะ ขับนิ่ว แก้ปัสสาวะพิการ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ลดอาการบวมน้ำได้ด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นใบสักนะคะ ใบสักจะมีรสฝาดเฟื่อนนะคะ ช่วยแก้อาการเบาหวาน ลดความดันโลหิตสูงนะคะ ใช้ทำยาอมแก้อาการเจ็บคอได้ด้วยนะคะ เมื่อได้สมุนไพรทั้งสี่แล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราสามารถทำชาเก็บไว้ได้นานไว้ดื่มในหลายๆครั้งได้นะคะ นั่นก็คือเราหั่นสมุนไพรแต่ละชนิดเป็นหั่นฝอยนะคะ แล้วลงในกระทะไปคั่วจนแห้ง นำมาผึ่งให้เย็นแล้วก็เก็บไว้ในภาชนะที่มิดชิดนะคะ เราก็จะได้ชาที่สามารถดื่มได้ในหลายๆวันนะคะ วิธีดื่มชานะคะ แล้วก็สัดส่วนก็คือใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ต้มให้เดือด แล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปอย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบเตยขลู่แล้วก็สักนะคะ เราใส่รวมกันได้เลยนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนชา ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็สามารถดื่มได้แนะนำว่าดื่มในขณะที่อุ่นจัดนะคะ ช่วงเวลาที่ดื่มก็คือดื่มหลังมื้ออาหารที่ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ โดยดื่มวันละสามเวลานะคะ เช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟนะคะ ระยะเวลาที่ดื่มก็อาจจะดื่มประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็เว้นไว้ สามถึงห้า วันแล้วก็กลับมาดื่มใหม่ดื่มใหม่ได้นะคะ ลองสังเกตว่า ระดับความดันของเราเนี่ยลดลงไหมนะคะ นอกจากนี้เนี่ย หากดื่มร่วมกับการยืดเหยียดไปด้วยเนี่ย เช่นท่าแกว่งแขน หรือออกกำลังกายวิ่งเหยาะๆ การเดินระยะทางอันสั้นๆนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็จะทำให้อาการดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวดื่มชาให้ดูนะคะ นี่คือสีของชานะคะ นี่นะคะ จะเป็นสีทองสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ดื่มง่ายมากๆ เพราะมีความหอมละมุนนะคะ กลิ่นที่แบบชัดเจนก็เป็นกลิ่นของใบเตย แล้วก็กลิ่นของขลู่นะคะ ส่วนตะไคร้ก็ใบสักก็จะเป็นกลิ่นที่รองลงมานะคะ รับรองว่าดื่มแล้วแบบท่านต้องติดใจแน่ๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะก็คือควรดื่มน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำธรรมดาอย่างน้อยวันละ สองลิตร หรือว่า สองลิตรครึ่งนะคะ ก็จะช่วยให้อาการเบาหวาน หรือว่าความดันโลหิตของท่านเนี่ยลดลงได้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ